ที่นู่นอ่ะบอกเลยว่าเขาแต่งพร้อมแล้วนี่ถูกป่ะ
ใช่ แต่ว่าพูดไม่ดี ต้องไปถึงที่ด้วยค่ะ
ชื่อกัสทำไมถึงชอบ Civic เอฟ ซี
สวยหล่อ
บอกว่าไปดูเต็นท์หนึ่งมาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
แต่ว่าสุดท้ายมาจบที่พี่
ใช่บริการดี
ไม่ได้พูดถึงเขาไม่ได้พูดถึงเขา <laughs> อันนี้เพิ่งออกปุ๊บแล้วขอเปลี่ยนล้อแม็กเลย
ใช่ค่ะ
ไม่มีใครแต่งแนวนี้เลยนะเพราะรถมันดำ
ใช่ หนูอยากได้ดุดุ
แต่ต้องการดำด้วยดุจริงอะแต่ขับมาก็หล่อนะแต่เอาจริงๆพี่ว่าโหลดหน่อยน่าจะดีกว่าไหม
ใช่ เดี๋ยวกลับมาทำไปต่างจังหวัดก่อน
นะ พี่ว่าต้องใส่สปริงโหลดชุดเดียวหล่อเลยอยากได้มานานยัง
อยากได้มานานแล้วค่ะ ตอนแรกอยากได้มือหนึ่ง แต่ว่าเปลี่ยนใจอยากได้ เอฟ ซี
จะเลือกดีไซน์อันนี้หรือ แอล เอฟ อี
ตัวนี้ค่ะ
ชอบมากกว่าเลย
ใช่
เอาจริงๆพี่ก็ชอบตัวนี้มากกว่ารู้สึกว่ามันมันสปอร์ตกว่าแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวไหนครับ
ไปต่างจังหวัดพิจิตรค่ะ
พรุ่งนี้หรือคืนนี้
วันนี้คืนนี้ค่ะ
คืนนี้วันนี้
ใช่ค่ะ
จริงๆอันเนี้ยเพิ่งจัดไฟแนนซ์วันนี้ด้วยถูกปะ
ใช่
แล้วก็ผ่านวันนี้แล้วก็เอารถไปเที่ยวในจังหวัดวันนี้เลย
ใช่
แล้วที่สำคัญไม่เท่าไหร่นะเปลี่ยนล้อแม็กวันนี้ด้วยแต่ถ้าไม่เปลี่ยนล้อแม็กจะไม่ไปถูกปะ
ใช่
<laughs> ทำไมถึงเลือกที่นี่
บริการดี
ที่นู่นอ่ะบอกเลยว่าเขาแต่งพร้อมแล้วนี่ถูกปะ
ใช่ แต่ว่าพูดไม่ดี ต้องไปถึงที่ด้วย อันนี้คือพี่พี่อุ้มเสนอมาเองเลยว่าจะมาหา
เอ้ยเดี๋ยวคนดูก็คิดว่าเราขายของให้พี่นะเนี่ย
<laughs> ไม่
คิดว่าหน้าม้าส่วนชุดแต่งอื่นถ้าอยากได้บอกได้เนาะเดี๋ยวดูราคาให้พิเศษเอาว่าราคาทุนพี่ก็ได้เพราะว่าพี่แต่งอยู่แล้ว
ได้ ได้
ก็ลองบอกมาว่าอยากได้ part ไหน part ไหนแล้วกันขอบคุณนะคะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Honda Civic เอฟ ซี สวยๆแบบนี้แล้วแต่งแบบน้องก็นะครับดูล้อดำๆดุแบบนี้นะมาดูในที่เราได้นะครับ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ ติดต่อได้นะครับเจมส์